ที่ได้รับอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูข่าวดีกันบ้างเป็นของขวัญปีใหม่ และก็เชื่อมโยงไปถึงการแก้ไขปัญหาหนี้ในระบบนะครับของรัฐบาลด้วย ซึ่งทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสก็ออกสามมาตรการนะครับแก้หนี้สินครัวเรือนเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกค้า โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ และก็ลูกค้าสถานะที่เป็นหนี้เสียนะครับก็คือ เอ็น พี แอล ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ สอง มกราคมปีหน้านี้เลยนะครับโดยเรื่องนี้นายกมลภพวีรพละกรรมการผู้จัดการธนาคารธอสก็ออกมาบอกว่าที่ผ่านมามีการออกมาตรการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของลูกค้าและประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้นะครับโดยสามารถช่วยเหลือลูกค้าให้สามารถที่จะกลับมาผ่อนชำระบ้านเนี่ยนะครับได้ตามปกติเป็นจำนวนมากจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวานะครับก็มีจำนวนลูกค้าที่มาเข้าร่วมมาตรการสูงถึงเกือบ สองแสน บัญชีเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กว่าบัญชีก็คิดเป็นวงเงินต้นคงเหลืออยู่ที่ สองแสนห้าสิบห้า ล้านบาท สามารถบริหารจัดการหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ เอ็น พี แอล ให้อยู่ในระดับที่มีความเหมาะสมซึ่งปัจจุบันก็อยู่ที่ สี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถือว่าตัวเลขนี้ดีกว่าเป้าที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับและก็ถือว่ายังมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องส่วนในปีหน้านะครับมีการเดินหน้ามาตรการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนปี หกเจ็ด เพื่อช่วยเหลือลูกค้าให้กลับมามีความสามารถในการผ่อนชำระเงินงวดให้ได้มากยิ่งขึ้นโดยจะให้ความช่วยเหลือนานหนึ่งปีครับสามมาตรการที่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังประสบปัญหาในการผ่อนบ้านเนี่ยยิ้มได้แน่ๆเลยนะครับไปดูอันแรกครับมาตรการแรก เอช ดี หนึ่ง สำหรับกลุ่มลูกค้าสถานะนะครับที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษหรือ เอส เอ็ม ที่กู้เงินกับธนาคารมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปีอันนี้คิดอัตราดอกเบี้ยฟังดีๆนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนาน สาม เดือนครับและก็ผ่อนชำระเงินงวดเริ่มต้น สาม เดือนแรกแค่ หนึ่งพัน บาทครับตัดชำระเป็นเงินต้นทั้งหมดด้วยไม่คิดดอกเลยอันนี้ยังไม่พอนะครับมีมาตรการ เอช ดี สอง ด้วยสำหรับกลุ่มลูกค้าสถานะที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษที่กู้เงินกับธนาคารมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีอันนี้คิดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับไม่ได้ฟังผิดนะฮะ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนาน สาม เดือนและก็คำนวณเงินงวดผ่อนชำระเงินเริ่มต้นที่เดือนที่ หนึ่งถึงสาม จากอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ถูกมากครับและก็มาตรการสุดท้าย เอช ดี สาม สำหรับกลุ่มลูกค้าสถานะ เอ็น พี แอล ครับที่กู้เงินกับธนาคารมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปีอันนี้กลุ่มนี้หนักหน่อยก็เลยคิดอัตราดอกเบี้ยให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็นานด้วยนะครับ สี่ เดือนรวมไปถึงผ่อนเงินชำระงวดเริ่มต้นตั้งแต่เดือนที่ หนึ่งถึงสี่ ก็แค่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันครับตัดชำระให้เป็นเงินต้นทั้งหมดด้วยซึ่งมั่นใจนะครับว่าทั้งสามมาตรการที่ออกมาช่วยเหลือในครั้งนี้จะสามารถดูแลลูกค้าให้สามารถรักษาบ้านของตัวเองไว้ได้สำหรับลูกค้าที่สนใจจะเข้าร่วมมาตรการนี้นะครับลงทะเบียนได้ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All B Friend และก็สาขาทั่วประเทศต่างๆนะครับสามารถที่จะเข้าไปที่สาขาและก็สอบถามรายละเอียดได้เลยตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้านะครับ นี่เป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
นี่ก็เป็นของขวัญจากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของบ้าน
อืม
ที่เป็นการเชื่อมโยงการแก้ปัญหาเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบ
ครับ